ขับรถอะไรกันเว้ย
<laughs>
มันซื้อใบขับขี่กันมาเปล่าวะกูโดนชนสามรอบแล้วเนี่ย
โอ้กูเก่งเลยวะ
ไม่คือ
ขับรถอย่างนี้ขี่ควายไหมพี่
เอาพี่หวัดดีพี่ชายแฟนพี่ยังเนี่ย
ตาย
สวัสดีครับ เขาโตเขาโต
ไม่พูด
คุยแล้วน้องแสงโสมอ่ะ
อ๋อ
ใช่
แต่คนนี้ดีพี่
มีหูหมาด้วย
คนนี้ดีนี่เห็นไหม
พี่แสงเขานิสัยดี
ใช่หรอ
เออ
เขาเปย์ผู้หญิงทุก
เออ
หมอ
คนเลย
ไม่ไหวจะ
เฮ้ย
ฮะ
ปล่อยไหมต่อหน้าหมอปล่อย
เออ
จริงปะเนี่ย
เลยครับ
หมอครับครับ
เอ็งเปย์ด้วยเหรอเอ็งเปย์น้องพี่ปะเนี่ย
เป๊ะ
ช่วยหน่อยได้ไหมครับคุณ
เต็มบบอะ
เฮ้ยเปย์น้องก็ต้องเปย์พี่ชายเขาด้วยดิ
หมอ
ใช่ครับเบอร์หนูขึ้น
เปย์น้องเดียวได้ไง
ตังค์ผมอยู่กับเลิฟหมดแล้วพี่
ใช่ ขึ้น
อุ้ยดีว่ะ ตังอยู่กับเมียหมด แล้วนี่คบกันมานานยังครับ
โอ้เพิ่งแป๊บแป๊บเองพี่
สองวัน
แต่ไม่ใช่ตั้งแต่วันที่แปดอะ วันที่แปดเดือนนั่นแหละ
<clears throat>
ห้าวันเหรอ
แล้วพี่มางานแต่งงานแต่งอายุปะ
ผมโดน ไอ้นี่ด้วยนะพี่
อ๋อ
ใครนะงั้นแต่งใครนะ
อายุอะ
มั่นไม่ใช่เหรอ
อ๋อเออใช่งานมั่นอะ
เฮ้ย
เห็นเขาเขาเขาชวนมาอยู่อ่ะ
หมอหมอหมอมีผัวยังครับหมอ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าว่างก็น่าจะมา
เห็นไหมบอกแล้วไม่โดนว่า
อันอันอันนี้เราวัยรุ่นไอซีร้อยนะกันเนาะ
ไอซีร้อยครับไอซีร้อยนะ
อ๋อโอเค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 
คืออะไรอันนี้
ไม่เอาไม่รู้ไง
อ๋อเข้าใจพี่ชินไงโอซีอ่ะเอ้ยไอซีร้อยเหมือนกันใช่ไหมล่ะอ๋ออ๋อไม่เคยโอ
พี่พี่ไม่เคยนะครับพี่ไม่เคยนะครับ
เค
in off character ครับ
อ๋อ in of character อ๋อ คนคนไอซีกับคนโอซีนี่คนเดียวกันไหมครับ
คนละคนเดียวกันครับ
อ๋อคนละคนเดียวกันอ๋อ
มันแปลกๆอะพี่ฟังดูแปลก
อ๋อจริงๆจริงๆก็คนละคน
แล้วไงเนี่ย แล้วเราเจ้าชู้ปะเนี่ย
ๆเพอไม่พี่
ให้พี่สอนไหมเรื่องเจ้าชู้เนี่ย
อ้าว
พี่ผ่านมาเยอะน้อง
เลิกแล้วเลิกแล้ว
แล้วก็มีเมียหลายๆคนไปเลยจะได้แบ่งกะถูกเผื่อบางคนไม่ว่างอ่ะ
ผมไม่เกี่ยวนะพี่ผม ผมไม่เอาอ่ะผมกลัว
เฮ้ยเปล่าอันนี้ทดลองทดทดทดสอบดูเฉยๆถือว่า รักรักกันจริงปะเนี่ยไม่ใช่มาหลอกน้องพี่นะ
ไม่หลอกน้องพี่จะหลอกผมหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวอันนี้พี่ก็อีกเรื่องนึงพี่ก็ไม่รู้ด้วยนะนะพี่ไม่รับผิดชอบนะ
อ๋อ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดอ